ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mercedes-Benz สองสองศูนย์ อี คันนี้เป็นโฉม ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ครับ เครื่อง สี่ สูบ สองพันสองร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เกียร์ออโต้ เชื้อเพลิงใช้เบนซินและแก๊ส LPG นะครับคันนี้ เบาะหนังทำความสะอาดง่าย กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power รถสภาพสวยเจ้าของเก่าดูแลดีมาก ภายในสะอาด แอร์เย็น เครื่องเกียร์สมบูรณ์ รถสภาพดีพร้อมใช้ ภาษีไม่ขาด รถถูกต้องพร้อมตรวจโอนที่กรมการขนส่งนะครับ เครดิตดีจัดยอดได้เต็ม คันนี้ก็แสดงว่ามีจัดไฟแนนซ์ให้นะครับ ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่กรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอรูปภาพและข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ